ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังตำนาน Story คืนนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่ตำนานลึกลับที่ถูกเล่าขานผ่านเงา หมอก และเสียงกระซิบในหุบเขา สถานที่ซึ่งไม่มีอยู่ในแผนที่ใดบนโลก และไม่มีใครที่เข้าไป แล้วกลับออกมาเหมือนเดิม นี่คือเรื่องราวของหุบเขากินคน ตำนานแห่งความทรงจำที่ถูกกลืนหาย และคำสาปที่ยังไม่จางหาย
ตำนานลี้ลับ หุบเขากินคน เมื่อใดที่หมอกขาวปกคลุมยอดผา เสียงกรีดร้องจะดังก้องไปทั่วหุบเขา แต่ไร้ผู้เห็นผู้เป็นเจ้าของเสียงนั้น บทนำ ลึกเข้าไปในป่าทึบชายแดนไทย- ลาว มีหุบเขาลึกลับที่คนในท้องถิ่นเรียกกันว่า หุบเขากินคน หรือผาเงา หุบเขานี้ไม่ปรากฏบนแผนที่ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส หรือดาวเทียมใดๆ เมื่อมีผู้พยายามบุกเข้าไปในหุบเขานั้น มักไม่มีใครกลับออกมา หรือหากกลับมาได้ ก็จะกลายเป็นคนที่จิตใจไม่เหมือนเดิม เหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างถูกกลืนกินไปเรียบร้อยแล้ว ตำนานจากชาวบ้าน ตำนานพื้นบ้านเล่าว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อน บริเวณหุบเขานี้เคยเป็นหมู่บ้านของชนเผ่าลึกลับ มีพิธีกรรมเซ่นสังเวยวิญญาณภูเขาเป็นประจำทุกปี หากปีใดไม่ได้บูชาตามพิธี จะเกิดภัยแล้ง พืชผลตาย เกิดโรคร้าย และมีคนในหมู่บ้านหายไปอย่างลึกลับ จนกระทั่งปีหนึ่ง หญิงสาวลูกหัวหน้าหมู่บ้าน ปฏิเสธการถูกเลือกให้เป็นของบูชา เธอวิ่งหนีขึ้นไปบนผา และสาปแช่งพิธีกรรมนี้ด้วยความแค้น ก่อนที่ร่างของเธอจะตกลงไปในเหวลึก พร้อมเสียงคำรามจากใต้พื้นดิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนในหมู่บ้านหายไปทีละคนทีละคน จนไม่เหลือใครอยู่เลย และหมู่บ้านก็กลายเป็นหุบเขาต้องคำสาปที่กลืนกินทุกชีวิตที่เหยียบย่างเข้าไป เรื่องเล่าของนักสำรวจ ในยุคปัจจุบัน มีทีมนักสำรวจจากมหาวิทยาลัยหนึ่ง เดินทางมาศึกษาเส้นทางภูเขานี้ เพื่อค้นหาซากโบราณสถาน แต่ระหว่างทาง พวกเขาพบเข็มทิศรวน อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้การไม่ได้ และมักได้ยินเสียงกระซิบในเวลากลางคืน ทั้งๆที่ไม่มีใครพูด กลางดึกคืนหนึ่ง สมาชิกในทีมคนหนึ่ง เดินออกจากเต็นท์และหายตัวไปไร้ร่องรอย คนที่เหลือเริ่มเห็นภาพหลอน เห็นผู้หญิงในชุดชนเผ่าเดินอยู่บนยอดผา จนในที่สุดทั้งทีมก็ไม่สามารถหาทางกลับลงมาได้ และมีเพียงคนเดียวที่รอดออกมา แต่เขาไม่พูดอะไรอีกเลยตลอดชีวิต สิ่งที่ซ่อนอยู่ในหุบเขา บางคนเชื่อว่า หุบเขานี้เป็นที่อยู่ของปีศาจกินจิต ที่หลอกล่อคนให้เดินเข้ามา แล้วกัดกินจิตใจของพวกเขาจนกลายเป็นวิญญาณพเนจร บางคนว่ามีประตูมิติที่พาไปยังอีกโลกหนึ่ง โลกที่ไม่มีวันกลับ หรือแท้จริงแล้วเป็นแค่สถานที่ที่ธรรมชาติรุนแรง จนคนธรรมดาไม่อาจเอาชีวิตรอดได้ คำเตือนจากชาวบ้าน อย่าเดินทางเข้าไปในหุบเขานั้น หากเจอหมอกปกคลุม อย่าขยับตัว ถ้าได้ยินเสียงร้อง ห้ามตอบ ห้ามเรียกชื่อใครเด็ดขาด
ต่อไปนี้ คือนิยายแนวหลอนลึกลับจากตำนาน หุบเขากินคน ตอนที่หนึ่ง ผู้มาเยือนยามค่ำเสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะเก่า ดังลั่นไปตามทางลูกรังสายแคบ ที่มุ่งหน้าสู่แนวเขาลูกหนึ่ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยไฟหน้ารถส่องทะลุความมืดจนเห็นหมอกบางๆ ลอยวนอยู่เหนือถนน แม้ยังเป็นเวลาแค่ทุ่มเศษๆแต่ความมืดในป่าแห่งนี้กลับหนาทึบอย่างผิดปกติ ภายในรถมีผู้โดยสารเพียงสามคน หมอแสง นักมนุษยวิทยาสูงวัย พล ลูกศิษย์หนุ่มของเขาและดาริน นักข่าวสาวผู้มีความฝันจะเปิดโปงคำสาปของหุบเขากินคนให้คนทั้งประเทศรู้ ใกล้ถึงแล้วครับอาจารย์ พลบอกพลางมองจอ จี พี เอส ที่ตอนนี้กลายเป็นแค่จอว่างเปล่า มีเพียงข้อความขึ้นว่า สัญญาณหาย แปลก จี พี เอส หายตั้งแต่ยังไม่ถึงเนินเขาเลยดารินพึมพำ พลางเปิดบันทึกเสียงในมือถือ หมอแสงจ้องมองไปรอบๆ ที่นี่แหละหุบเขาผาเงา คนท้องถิ่นเรียกว่าหุบเขากินคน เพราะใครเข้าไปก็ไม่กลับออกมาเหมือนเดิม หรือไม่ก็ไม่กลับมาเลย รถจอดหน้าหมู่บ้านร้างเล็กๆ ที่เหลือเพียงซากไม้ผุพัง และบ้านเรือนที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุม เสาไม้บางต้นยังมีเศษผ้าแดงผูกอยู่ ลักษณะคล้ายของเซ่นหรือสิ่งห้ามเข้า พลขนกระเป๋ากล้องลงมา ในขณะที่ดารินเริ่มเดินสำรวจ เธอหยุดยืนหน้าบ้านหลังหนึ่ง แล้วชี้ไปยังผนังที่มีสัญลักษณ์คล้ายดวงตา ถูกวาดด้วยเลือดแห้งๆ นี่อะไรครับอาจารย์ หมอแสงนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยเบาๆ เป็นสัญลักษณ์เรียกวิญญาณ หรือไม่ก็ขังบางสิ่งเอาไว้ คืนนั้น ทั้งสามกางเต็นท์อยู่บริเวณลานหน้าหมู่บ้านเก่า ท่ามกลางเสียงจิ้งกรีดและสายลมเย็นที่เริ่มแรงขึ้นผิดปกติ เวลาประมาณตีหนึ่ง ดารินสะดุ้งตื่นจากเสียงกระซิบเบาๆ ช่วยด้วย เธอหันไปมองรอบเต็นท์ไม่มีใคร พลหลับอยู่ หมอแสงก็ไม่มีวี่แววขยับ แต่เสียงนั้นยังคงดังมาอีก ช่วยด้วย ครั้งนี้เสียงใกล้เข้ามาอีก เหมือนมาจากข้างนอกเต็นท์ ดารินลังเล เธอหยิบกล้องวิดีโอออกมาอย่างระวัง และแง้มผ้าเต็นท์ดู ไม่มีใคร แต่มีรอยเท้าเล็กๆจางๆอยู่บนพื้นดิน คล้ายรอยเท้าเด็กที่เปียกน้ำ เธอยกกล้องขึ้น ถ่ายไปยังแนวหมอกที่เริ่มไหลเข้ามาใกล้ลานกลางเต็นท์ ทันใดนั้นเอง แสงแฟลชกล้องสะท้อนเงาบางอย่าง เป็นร่างของเด็กหญิงผมยาวในชุดขาดรุ่งริ่ง ยืนอยู่กลางหมอกแล้วหายวับไปในพริบตา เสียงหวีดร้องก้องขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน พลตะโกนขึ้นจากเต็นท์ เสียงใครวะ ดาริน ได้ยินไหม หมอแสงคว้าไฟฉายออกมา แล้วตะโกนห้าม อย่าออกจากเต็นท์ มันเริ่มแล้ว ตอนที่สอง เสียงจากใต้ดิน รุ่งเช้าในหุบเขาอันหนาวเหน็บ ไอหมอกยังลอยอ้อยอิ่งทั่วหมู่บ้านร้าง
แสงแดดที่ควรส่องลงมา กลับถูกบดบังด้วยเงาทึบของผาสูง และกลิ่นดินชื้น ก็เริ่มแปลกไป ราวกับมีกลิ่นเน่าแทรกอยู่เบื้องล่าง ดารินนั่งเงียบอยู่หน้ากล้อง เธอไม่พูดกับใครทั้งคืน หลังเห็นเงาเด็กหญิงเมื่อวาน เมื่อคืนเห็นอะไรหรือเปล่า หมอแสงถามเบาๆ เธอเงยหน้าช้าๆ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในหมอก แล้วก็มีเสียงกระซิบ หมอแสงพยักหน้าเคร่งเครียด เสียงกระซิบในหุบเขานี้ ไม่ได้มาจากคนเป็น พลนเดินสำรวจบริเวณหลังบ้านร้าง เขาเตะบางสิ่งแข็งๆที่โผล่ขึ้นมาจากดิน มันคือแผ่นไม้สลักลวดลาย คล้ายตะตูฝังอยู่ใต้ดิน เขารีบเรียกคนอื่นมาช่วยงัดแผ่นไม้ออก จนเผยให้เห็นอุโมงค์ลึกที่มีบันไดไม้เก่าผุพังทอดลงไปสู่ความมืด เราไม่ควรลงไป หมอแสงพูดด้วยเสียงสั่น แต่ถ้าเป็นเบาะแสของคนที่หายไปล่ะครับ พลนยืนกราน พร้อมถือไฟฉาย ในที่สุด ทั้งสามคนก็ตัดสินใจ ลงไปด้วยกัน ในอุโมงค์ใต้ดิน อากาศเย็นเฉียบ และกลิ่นเน่าหนักขึ้นเรื่อยๆ ผนังถ้ำเต็มไปด้วยรอยมือเล็กๆ สีคล้ำติดอยู่ทั่วทางเดิน และเสียงหนึ่ง เริ่มดังขึ้นเบาๆ ราวกับเสียงสวดมนต์จากลำคอเด็ก ปิดตา ปิดหู ปิดใจ อย่ามอง อย่าได้ยิน ดารินเริ่มตัวสั่น ได้ยินใช่ไหมคะ มันเหมือนเสียงเด็กสวดอะไรอยู่ ทันใดนั้นเอง พลนหายตัวไปต่อหน้าต่อตา เหมือนถูกบางอย่างดึงหายเข้าไปในเงามืดตรงมุมอุโมงค์ พลน ดารินร้อง หมอแสงรีบคว้าตัวเธอไว้ อย่าไป ถ้าขยับตอนได้ยินเสียง มันจะเห็นเรา เสียงหัวเราะเด็กดังลั่นขึ้นจากทุกทิศทาง พร้อมเสียงกรีดร้องของพลที่ดังแว่วกลับมา อย่ามอง อย่าเปิดตา แต่ดารินทนไม่ไหว เธอส่องไฟฉายไปทางเสียงนั้น และเห็น เงาร่างสูงใหญ่รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ไม่มีตา ไม่มีปาก มีเพียงรูดำขนาดใหญ่ตรงกลางใบหน้า เหมือนโพรงที่ดูดจิตใจคนเข้าไป ในพริบตา แสงไฟฉายดับสนิท ทั้งสองคนวิ่งหนีออกจากอุโมงค์ด้วยความตื่นตระหนก แต่เมื่อโผล่พ้นกลับขึ้นมาด้านบน ก็พบว่า พระอาทิตย์หายไป ทั้งๆที่เพิ่งเช้า และหมู่บ้านที่พวกเขาเพิ่งจากมา ก็เปลี่ยนไปหมด ราวกับกลายเป็นหมู่บ้านในอีกยุคหนึ่ง บ้านกลับมาดูใหม่ มีควันไฟจากปล่อง มีเสียงคนพูดจากที่ไกลๆ แต่ที่น่ากลัวคือ ไม่มีใครเลยในภาพนั้น ที่มีเงาอยู่ใต้เท้า
ตอนที่สามหมู่บ้านที่ไม่มีเงา แสงอาทิตย์ไม่มีอีกต่อไป มีเพียงแสงฟ้าสีเทาเข้มทั่วท้องฟ้า ราวกับยามพลบค่ำที่ไม่มีวันจบสิ้น ดารินยืนตะลึงอยู่กลางหมู่บ้านที่ดูเหมือนใหม่ ทั้งที่รู้ว่ามันควรเป็นหมู่บ้านร้าง อาจารย์ นี่มันอะไรกัน เสียงของเธอสั่น เธอหันไปมองหมอแสงที่ยืนนิ่ง สีหน้าเครียดจัด เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาซ้อนทับ หมู่บ้านนี้อาจเป็นภาพของอดีตก่อนที่คำสาปจะเริ่ม ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากทางหลังบ้านหลังหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆ ผมขาวยุ่งเหยิง ใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตากลับมีประกายแดงคล้ายโลหิต พวกเจ้ามาช้าไป หญิงชรากล่าวเสียงแหบต่ำ ประตูเปิดแล้ว เหมือนที่เคยเปิดมาเมื่อร้อยปีก่อน ดารินมองหญิงชราด้วยความหวาดแวง ประตูอะไรคะ หญิงชรามองเธอตรงๆ แล้วพูดว่า ประตูวิญญาณ เมื่อมันเปิด วิญญาณที่เคยถูกกักไว้จะออกมา และมันต้องการร่างใหม่ เธอเล่าว่า เมื่อร้อยปีก่อน หมู่บ้านนี้บูชาวิญญาณผา ด้วยเส้นเด็กหญิงปีละคน เพื่อกักวิญญาณโบราณที่ชื่อว่า ตาเงา สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีเงา ไม่มีจิตใจ แต่กลืนกินวิญญาณของคนที่กลัวและหลงผิด แต่ปีสุดท้าย เด็กหญิงที่ถูกเลือกเป็นบุตรของผู้นำหมู่บ้าน และเธอได้สาปแช่งหมู่บ้านไว้ก่อนตาย นับแต่นั้น ทุกปีจะมีเสียงเด็กมากระซิบเรียกคนผ่านหมอก หากใครเผลอตอบรับหรือเปิดตา เมื่อได้ยินเสียง วิญญาณของตาเมาจะตามเข้าสิง งั้นพล เขายังมีทางรอดไหม หมอแสงถามอย่างหนักแน่น หญิงชราส่ายหน้า หากเขายังตะโกนด้วยเสียงของตัวเอง เขายังไม่ตาย แต่หากเสียงเขาเงียบไป แปลว่าจิตถูกกลืนหมดแล้ว ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นจากยอดผาเหนือหมู่บ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงของพลเพียงคนเดียว แต่เหมือนมีหลายเสียง หญิง ชาย เด็ก ดังประสานกันในความเจ็บปวด ดารินหมดความอดทน พวกเราต้องไปช่วยเขา หนูไม่ยอมทิ้งเพื่อน หญิงชราสะบัดมือหนึ่งที กลางลานหมู่บ้านเกิดบ่วงเชือกมนขึ้น เป็นสัญลักษณ์วงเวทสีแดงสด มีทางเดียวที่จะเดินสู่ยอดผาได้ โดยไม่ถูกกลืน คือเดินผ่านทางสายบ่วงวิญญาณนี้ แต่ต้องจ่ายบางอย่างเป็นของแลกเปลี่ยน อะไรคือของแลกเปลี่ยน หมอแสงถาม หญิงชราหันไปมองดาริน ความทรงจำของคนที่เธอรักที่สุด หากเดินผ่านบ่วงนี้ เธอจะลืมเขาไปตลอดกาล แต่เขาจะปลอดภัย ดารินนิ่งเสียง ใจเต้นเรา เธอนึกถึงพ่อ แม่ เสียงหัวเราะของน้องชาย และเธอก็รู้ว่าต้องตัดสินใจ ในที่สุด เธอเดินเข้าไปยืนกลางวงเวท แสงสีแดงสว่างวาบ และดารินก็ทรุดลงทันที น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอไม่รู้ว่าไหลเพราะอะไร เธอจำไม่ได้ว่าใครคือครอบครัวของเธออีกต่อไปแล้ว ตอนที่สี่ บนยอดผาแห่งความลืม หลังดารินยอมสละความทรงจำคนที่เธอรัก วงเวทบ่วงวิญญาณได้เปิดเส้นทางลับ ทางเดินแคบๆ คล้ายสะพานไม้ผุๆ ที่ทอดยาวคดเคี้ยวขึ้นสู่ยอดผาสูงตระหง่าน หมอแสงเดินเคียงข้างเธอด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาสัมผัสได้ว่าดารินเปลี่ยนไป ดวงตาของเธอไร้ประกายความผูกพันเหมือนเดิม แม้จะยังกล้าหาญแต่เหมือนไม่มีใครให้ห่วงอีกแล้ว จำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องเสียใจหรือเปล่า ดารินตอบเรียบๆ ระหว่างทางทั้งสองพบเสาไม้กางเขนโบราณปักเป็นระยะ บนเสาแต่ละต้นมีรูปวาดเด็กหญิง หน้าคล้ายกันทุกคน ผมยาวใส่ชุดขาว และไม่มีดวงตา เด็กคนนี้ เธอคือคนที่ถูกบูชายัญทั้งหมด หมอแสงกระซิบ หรือไม่ก็คือคนคนเดียวที่ถูกบูชาซ้ำในห้วงเวลาไม่รู้จบ เมื่อพวกเขาไปถึงยอดผา สิ่งแรกที่เห็นคือ โพรงดำขนาดใหญ่กลางพื้นผาราวกับบาดแผลของโลก ภายในนั้นมีแต่ความมืดและเสียงกรีดร้องดังเบาๆจากวิญญาณที่ลึกจนไม่อาจหยั่งถึง ดารินชะเง้อมองลงไป เธอได้ยินเสียงกระซิบชื่อเธอจากในนั้น ดา ริน ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นคือพล แต่ก่อนที่เธอจะตอบรับ เสียงของหมอแสงดังก้องขึ้นมาอย่างเร่งร้อน อย่าพูด อย่าตอบ เสียงนั้นอาจไม่ใช่พล
ทันใดนั้น เงาร่างหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากโพรงดำ มันคือเงาแห่งตาเงา ไม่มีรูปชัดเจน เป็นเพียงควันสีดำกลมกลืนกับเงาผา แต่มันพองตัวด้วยเสียงวิญญาณ และมีใบหน้าหลายหน้าปรากฏขั้นบนเงานั้น พล เด็กหญิง พ่อแม่ของดาริน มันพูดด้วยเสียงซ้อนกันเป็นพันๆเสียง เธอสละความรัก แลกเส้นทางมา งั้นจงมอบร่างให้ข้าแลกชีวิตเขา หมอแสงกางดันม้าแกะมือพร้อมร่ายมนต์คาถา แต่เงานั้นหัวเราะเยาะ คำพูดหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปคือ เจ้าก็เคยเป็นหนึ่งในผู้เซ่น ข้าแค่คืนสิ่งที่เจ้าเคยเป็น ดารินหันขวับมองหมอแสง เขาก้มหน้าราวกับยอมรับ ใช่ เขาเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่รอดจากการเซ่น เพราะมีคนอื่นยอมตายแทนเขา นั่นคือพี่สาวของเขา และนั่นคือสาเหตุที่เขากลับมาที่นี่อีกครั้ง ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว หมอแสงกระซิบ พร้อมเดินเข้าไปยังริมโพรง เขากางแขนออก ร่ายบทมนต์เก่าแก่ จากนั้นหันไปหาดาริน เธอจำใครไม่ได้แล้ว แต่ยังเลือกช่วยผู้อื่นอยู่ แปลว่าใจเธอยังบริสุทธิ์ ทันใดนั้น เงาตาเงาพุ่งใส่หมอแสง แทนที่จะกลืนกิน เขาระเบิดตัวเองด้วยมนต์ปลดนิด พลังระเบิดสีขาวพุ่งกระจายไปทั่วโพรง เงาแห่งตาเงากรีดร้อง และโพรงมืดเริ่มปิดตัวลง ดารินรีบวิ่งไปดูพลกำลังนอนหมดสติอยู่ริมผา เขายังมีลมหายใจ ตอนที่ห้า บทส่งท้ายของผู้ไร้ความทรงจำ พลค่อยๆลืมตาขึ้นท่ามกลางหมอกเย็น เขาเห็นดารินนั่งเงียบอยู่ข้างๆ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตา แต่แววตาว่างเปล่า ดาริน เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ฉันดีใจที่เห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ พลมองเธออย่างปวดใจ เขารู้เธอเสียอะไรบางอย่างไปเพื่อช่วยเขากลับมา หุบเขากลับคืนสู่ความเงียบ หมู่บ้านร้างกลับมาร้างอีกครั้ง เสียงกระซิบของวิญญาณหายไป ประตูแห่งเงาปิดตัวลงชั่วนิรันดร์และไม่มีใครพูดถึงชื่อของหมอแสงอีกเลย แต่ที่หน้าศาลาหลังเก่าในหมู่บ้าน มีรูปปั้นไม้แกะของชายชราคนหนึ่งวางอยู่ บนแผ่นจารึกเขียนว่า ผู้เฝ้าประตู ผู้ที่แลกอดีตด้วยความกล้าหาญ
หลายเดือนต่อมาในเมืองหลวง พลพาดารินเดินกลับเข้าสู่ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่เธอเป็นคนใหม่ เธอมีท่าทางอ่อนโยนแต่เยือกเย็น ไม่สนใจสิ่งรอบข้างมากเหมือนเคย วันหนึ่งขณะที่เธอเดินผ่านร้านขายของเก่า เธอหยุดมองบางสิ่งที่วางอยู่ในตู้กระจก กล่องไม้สลักลายวงเวทโบราณ เธอไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ใจเธอเต้นแรงราวกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในความทรงจำ ฉันเคยเห็นสิ่งนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ เหมือนมันกำลังเรียกฉัน พลเดินเข้ามาข้างๆเธอ เงียบๆ เขาจับมือเธอไว้เบาๆ ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่จำอะไรได้เลย ฉันยังอยู่ตรงนี้ ดารินหันไปมองเขาแล้วก็ยิ้ม ไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันเชื่อเธอได้ แสงอาทิตย์ส่องลงมาที่กระจกหน้าร้าน เงาของทั้งคู่ปรากฏเคียงข้างกัน ใช่ ทั้งคู่ยังมีเงาอยู่ แสดงว่าความมืดนั้นจากไปแล้ว แต่ที่ปลายแสงนั้น ในเงาบางส่วน เหมือนมีอีกเงาหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ จบบริบูรณ์ ความทรงจำอาจเลือนหาย แต่คำสาปที่ถูกสลักไว้ในใจมนุษย์ ไม่มีวันจางลง ตอนที่ห้า บทส่งท้ายของผู้ไร้ความทรงจำ ผลค่อยๆลืมตาขึ้นท่ามกลางหมอกเย็น เขาเห็นดารินนั่งเงียบอยู่ข้างๆ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตา แต่แววตาว่างเปล่า ดาริน เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ฉันดีใจที่เห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ พลมองเธออย่างปวดใจ เขารู้เธอเสียอะไรบางอย่างไปเพื่อช่วยเขากลับมา หุบเขากลับคืนสู่ความเงียบ หมู่บ้านร้างกลับมาร้างอีกครั้ง เสียงกระซิบของวิญญาณหายไป ประตูแห่งเงาปิดตัวลงชั่วนิรันดร์ และไม่มีใครพูดถึงชื่อของหมอแสงอีกเลย แต่ที่หน้าศาลาหลังเก่าในหมู่บ้าน มีรูปปั้นไม้แกะของชายชราคนหนึ่งวางอยู่ บนแผ่นจารึกเขียนว่า ผู้เฝ้าประตู ผู้ที่แลกอดีตด้วยความกล้าหาญ หลายเดือนต่อมาในเมืองหลวง พลพาดารินเดินกลับเข้าสู่ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่เธอเป็นคนใหม่ เธอมีท่าทางอ่อนโยนแต่เยือกเย็น ไม่สนใจสิ่งรอบข้างมากเหมือนเคย วันหนึ่งขณะที่เธอเดินผ่านร้านขายของเก่า เธอหยุดมองบางสิ่งที่วางอยู่ในตู้กระจก กล่องไม้สลักลายวงเวทโบราณ เธอไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ใจเธอเต้นแรงราวกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในความทรงจำ ฉันเคยเห็นสิ่งนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ เหมือนมันกำลังเรียกฉัน พลเดินเข้ามาข้างๆเธอ เงียบๆ เขาจับมือเธอไว้เบาๆ ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่จำอะไรได้เลย ฉันยังอยู่ตรงนี้ ดารินหันไปมองเขาแล้วก็ยิ้ม ไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันเชื่อเธอได้ แสงอาทิตย์ส่องลงมาที่กระจกหน้าร้าน เงาของทั้งคู่ปรากฏเคียงข้างกัน ใช่ ทั้งคู่ยังมีเงาอยู่ แสดงว่าความมืดนั้นจากไปแล้ว แต่ที่ปลายแสงนั้น ในเงาบางส่วน เหมือนมีอีกเงาหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ จบบริบูรณ์ ความทรงจำอาจเลือนหาย แต่คำสาปที่ถูกสลักไว้ในใจมนุษย์ ไม่มีวันจางลง ถ้าคุณยังได้ยินเสียงของตัวเองในเงา แสดงว่า โชคดี แต่ถ้าคุณเริ่มลืมชื่อใครบางคนที่เคยรัก จงระวังไว้ บางสิ่งจากหุบเขานั้น อาจตามคุณมาแล้ว ขอบคุณที่รับฟัง ฟังตำนาน Story จะกลับมาอีกครั้งกับเรื่องเล่าลี้ลับใหม่ที่อาจทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ไว้เผื่อ หากคุณหลงเข้าไปในหุบเขา จะยังมีใครตามหาคุณเจอ